กิจกรรมในฤดูร้อนนอกจากจะหาปลาแล้วนะคะ ก็ยังหาแมลงได้อีกด้วยนะ คลิปนี้ตามกุ้งและลูกๆลงน้ำไปหาแมลงกันดีกว่าค่ะ อุปกรณ์ที่กุ้งเตรียมมาก็มีนี่เลยค่ะ แป้งข้าวเหนียวนะคะ ต้มให้หนืดๆเหนียวๆจากนั้นก็นำมาทาไม้คนเห็นจักจั่นที่อยู่ตามพื้นทรายไหมคะ
ทุก
พออากาศร้อนๆประมาณเที่ยงนะคะเขาก็จะบินลงมาอยู่ตามพื้นทรายแบบนี้เลยนะคะ แฟนของกุ้งก็ใช้วิชาตัวเบาค่ะ ค่อยๆย่องนำไม้ไปปักที่พื้นทราย พอนำไม้ไปปักนะคะ จักจั่นก็บินหนีหมดแล้วค่ะ ก็ต้องปักรอไว้สักสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวจักจั่นก็บินลงมาใหม่เนี่ยค่ะ เราก็ช่วยกันเอาแป้งข้าวเหนียวทาไม้เพื่อไปปักไว้ตามจุดต่างๆ ทาไม้ยังไม่ทันเสร็จหมดเลยนะคะ เสียงจักจั่นก็ร้องดังมาแล้ว ลูกสาวคนเล็กนี่รีบวิ่งไปก่อนเพื่อนเลย นี่ก็เป็นไม้ที่เราทาแป้งข้าวเหนียวปักไว้ตามเกาะทรายต่างๆนะคะ นี่ก็ปักทิ้งไว้ยังไม่ถึงสิบนาทีเลยนะคะ จักจั่นก็พากันบินลงมาติดแป้งข้าวเหนียวที่ทาทิ้งไว้แบบนี้เลย
เราไปเฟือนมันรับ
หนูอันเล็กๆนั่นเยอะเลย
โบนั่นเนาะ โบน้ำตัวไงสองตัว
เอามาค่ะไป
ปักไว้นานเข้านานเข้านะคะจักจั่นก็มาติดเต็มเลย ทีนี้เราก็ต้องช่วยกันดึงออกแล้วค่ะ พอเราเก็บจักจั่นออกแล้วนะคะ ก็นำน้ำไปลูบไม้ที่ปักไว้ เพื่อที่แป้งข้าวเหนียวจะได้ไม่แห้งนั่นเองค่ะ
เยอะ เสียงร้องนี่ค่ะ โอ้โห นี่นะคะ ติดติดปัดปัดเลย ขออนุญาตเก็บนะจ๊ะ
เนี่ยค่ะ พวกเราก็ใช้เวลาเดินขึ้นล่องขึ้นล่องตามลำน้ำแบบนี้สี่ห้ารอบ ก็ช่วยกันเก็บช่วยกันดึงออกจนได้เยอะพอสมควรนะคะ ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ มีใครอยากจะมาจับจักจั่นกับเด็กๆบ้างไหมนะ ตอนเก็บออกจากแป้งข้าวเหนียวเนี่ยสนุกมาก แต่ว่าตอนเด็ดปีกนี่สิคะช้ามากๆเลย ตอนนี้เด็ดได้เท่านี้ก่อน จากนั้นกุ้งก็จะนำไปทอดกรอบนะคะ ต้องทอดให้กรอบๆเลยนะ จะได้เคี้ยวง่ายๆนั่นเอง นอกจากนำไปทอดกรอบแล้วนำไปทำเมนูอะไรที่อร่อยแล้วก็เคี้ยวง่ายๆได้บ้างนะ
กินหอมอ่ะ หนูไม่อยากกินจักจั่นได้ไหม
ไม่อยากก็ไม่ต้องกินค่ะ